ตอนนี้
ครับผมก็ อย่างแรกก็คือขอขอบคุณศาลมุกดาหารนะครับ ที่ให้ความยุติธรรมแก่ชมพู่นะครับ สำหรับความรู้สึกผมผมก็ดีใจนะครับที่ได้รับความยุติธรรมในครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้ น้องได้รับความยุติธรรมในครั้งนี้ครับ
ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะอาจจะโดนตำรวจในการสอบถามข้อมูลหรือชาวบ้านอาจจะมองเห็นต่างที่ผ่านมาเราเจออะไรมาบ้างแล้วทำไมเราถึงยืนหยัดในคำตอบเดิม
ก็คือ ครั้งแรกผมก็ พูดนิดเดียวนะครับแต่ว่าเขาก็ เรียกว่ามา มาที่บ้านมา ไอให้ผมเนี่ย ถึงกับตกใจนะครับ ผมก็เลยกลัวกลัวแต่ถ้าผมไม่พูดอะไรมันก็ ผมก็กลัวบางทีมันมีเหตุเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นกับผมผมก็เลยตัดสินใจว่าผมต้องพูดอะไรทุกอย่างแล้วครับ ผมถึงกล้าพูด ครับ
ในวันนั้นเราบอกกับตำรวจไปว่ายังไงบ้าง
ก็คือผมเจอเหตุการณ์แบบนี้นะแบบนี้นะอธิบายให้กับเจ้าหน้าที่รู้นะครับว่า เขามีพิรุธ อย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เขารู้ได้ไงว่าวันที่น้องชมพู่เกิดเหตุเขารู้ได้ไงเวลาครับเพราะว่าเขาเข้ามาแล้วก็เขามาพูดกับผม มาเตือนผมให้เปลี่ยนเวลาครับ ก็คือเวลาเขาบอกว่าเวลานั้นมันเป็นเวลาเด็กหายครับ
คือตัวของพ่อแบมเองเห็นลุงพลในช่วงเวลาไหนพอจะเล่าย้อนกลับไปให้ฟังได้ไหม
ก็ช่วงแรกก็คือช่วงเวลาเก้าโมงกว่าครับ ที่เห็นที่เจอกัน แล้วก็ ครั้งต่อมาที่เขาเข้ามาก็คือหลังจากที่ สืบไอ สืบพิสูจน์หลักฐานนะครับเข้ามาแล้วก็เขาก็เข้ามา ที่จะ ที่แรก จะเข้ามาทำร้ายผมเลยนะครับแต่ว่า ผมก็ ตั้งตัวไว้เขาก็ เขาก็ยัง มองมองเห็นคนอื่นคือมีลูกชายผมเนี่ยเขาก็เลยไม่กล้า ทีนี้เขาก็ บังคับให้ผมเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนวันวันที่ด้วยครับ ทีแรกก็บอกว่าวันที่เก้าวันที่เก้าผมก็บอกว่าผมอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีคนเยอะด้วยเขาบอกว่าให้เอาวันที่สิบ วันที่สิบผมก็ว่าอยู่ตรงนั้นเหมือนกันอะไรอย่างนี้ พอวันที่สิบเอ็ดเขาก็บอกว่าเอาให้เอาเวลานี้นะเอาเวลาเจ็ดโมงนะหรือไม่ก็เจ็ดโมงสิบอะไรอย่างนี้นะครับ
คือให้เปลี่ยนความจริง
ครับให้เปลี่ยนความจริง ครับ
ขณะนั้นก็ทำอะไรอยู่ตรงนั้น
ตรงที่เขาเข้ามาอยู่ครับก็คือผมกำลังยืนดูไอ้ตำรวจที่พิสูจน์หลักฐานน่ะเข้ามานะครับผมยืนอยู่หน้าบ้าน ทีนี้ตำรวจออกไปหมด ทีนี้เขาก็ขับรถ ผมก็จะเดินเข้าบ้านเขาก็บีบแตรสองครั้งให้ผมหยุด ครับ
เราก็ลงม พูดคุยอย่างนี้
แล้วก็จะทำร้ายร่างกายผมนะครับทำท่าจะ ทำร้ายร่างกายผมแต่ผมก็ คือมีลูกชายอยู่ตรงนั้นเขามองเห็นคนอื่นด้วยก็เลยเขาก็เลยหยุดเขาก็เลยบังคับให้ผมเปลี่ยนเวลานะครับ
งั้นเราย้อนไปถึงวันที่เกิดเหตุวันที่เจอได้ไหมครับว่าขณะนั้นเราทำอะไรอยู่แล้วเห็นเขามีอาการท่าทางยังไงขณะนั้น
ครับก็คือผมลงมาจากไอ้ที่ทำงานไอ้ไปฉีดยา ฉีดยาฆ่าหญ้าข้างบนนะครับผมก็ ต้มน้ำต้มอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผมก็มานอนพักผ่อน กับ ไอ้ ใต้ถุนบ้านทีนี้ผมก็มองไปเห็นเขา มองไปเห็นเขาเขากำลังกรีดยาง ผมก็เดินเข้าไปผมก็ตะโกนถามเขานะครับ ตะโกนถามเขา ว่าเขาได้มากรีดยางแล้วเขาก็ถามผมด้วยวันนั้นนะครับ แล้วก็ลักษณะของเขานะพูดมีพิรุธออกมานะครับ
ยังไงครับ
ก็คือซักถามผม ซักถามผมว่าตอนนั้นว่า เมื่อกี้ผมไปอยู่ตรงไหนมา ผมไม่ได้ไปไล่แล้วไปอยู่ตรงไหนมาไปทำอะไรมาเมื่อกี้ พอผมตอบคำถามเขาแล้วเขาถึงกับตกใจกระวนกระวายนะครับ
แต่แต่ตอนที่พ่อเห็นเห็นเขากรีดยางอยู่ครับ
เห็นเขากรีดยางครับ ก็คือมีท่าทางลักษณะ ที่จะไอไม่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจกรีดยางโดยตรงก็คือเขายังด้อมด้อมมองมองมองอะไรบางอย่างกรีดไปด้วยแล้วก็ด้อมด้อมมองมอง ว่า มีใครอะไรเขาจะมองหาคนอื่นแบบนี้นะ ผมก็เลยเข้าไป ตะโกนไอ้ทักทายเขาวันนั้นครับแล้วก็เดินเข้าไปครับ
พ่อแบมครับตอนนี้พ่อแบมกลัวไหมครับว่าหาก หากลุงพลได้รับการประกันตัวออกมาแล้วเราจะถูกคุกคามเลย
อันนี้กลัวเลยครับเพราะว่า ครั้งที่ผ่านมาเขาก็เคยอยู่แล้วเข้ามาที่จะคุกคามผมที่จะทำร้ายผม
เส้นเส้นทางที่พบ ที่พูดคุยกันเนี่ย มันสำคัญยังไงกับคดีนี้ จุด
ก็คือมันเป็น จุดใกล้นะครับใกล้ระหว่างบ้านของแม่น้องชมพู่กับจุดบนเขา ครับ
เดินเชื่อมไปหากันได้ไหมครับ
เชื่อมหากันได้มันใกล้แล้วก็จุดนั้นมันจะใกล้ที่สุด ถ้าลงฝั่งอื่นมันจะไกลกว่าครับ
การที่เขาไปกรีดยางอยู่ตรงนั้นในมุมของเราเป็นวิถีปกติของเขาไหมหรือว่านานๆเราจะเห็นเขาที่นั่น
ตรงนั้นเขาไม่เคยไปกรีดนะครับเขาเพิ่งมากรีดปีนั้นเพราะว่าไม่ไม่ไอเป็นสวนยางของคนอื่นครับ ก็การกรีดยางก็คือธรรมดาคนกรีดยางก็ต้องมีหมวกครับมีอะไรสวมแล้วก็มียากันยุงแต่นี้ไม่ไม่มี ถ้าไม่มียากันยุงก็ต้องมีหมวกมีชุดอะไรที่มัน ไอกันยุงได้ประมาณนี้ครับไอป้องกันสัตว์ป่าอะไรแบบนี้นะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นสิ่งวันที่พ่อแบม ได้พูดเก็บกดมานานกว่าสามปี
ครับ ก็เก็บไว้เยอะแล้วครับ เก็บไว้นานแล้วครับก็เลยได้พูดวันนี้แหละครับ
คิดว่าน้ำหนักคำให้การของเรา มีส่วนสำคัญต่อคำพิพากษาวันนี้มากน้อยแค่ไหน
ก็มีส่วนนะครับก็พอมีส่วนบ้างเพราะว่ามันจะโยงไปถึงหลักฐานอย่างอื่นได้นะครับ เพราะว่าขั้นแรกก็ต้องดูว่า จุดไหนรู้ว่าใครมีพิรุธอะไรอย่างนี้จะได้ชี้ไป ให้มันถูกทางแบบนี้แหละครับ